เขียวครับผม ขบวนห่างกันมากเลยนะครับผม สวย ชุดเชียร์สวยมากเลยชุดเชียร์ ชุดเชียร์เหมือนแดนเซอร์เลย
เดี๋ยวว่า
<laughs> ชุดเชียร์น้องเหมือนแดนเซอร์เลยนะ <laughs> ไปออกงานหมอลำซิ่งได้เลยนะเนี่ย <laughs> เซลน้องเขาเล่นนะครับ <laughs> ต่อต้านยาเสพติดนะครับ เอาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ยาบ้าเปล่าโอ้ยยาบุหรี่ โอ้ยาบ้าวิ่งได้เลย <laughs> ยาบ้าวิ่งได้ <laughs> อ้าว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โอ้โหวงดุริยางค์ น่าจะมาหมดทุกโรงเรียนเลยนะที่มีวงดุริยางค์ในสกลนคร โอ้โหมาไวอ้วน มาไวอ้วน ไปไหนเลยจะมาม่วนมาม่วนอ้วนไป ไอ้อ้วน มั่วไอ้อ้วน โรงเรียนนี้ทำไมดุริยางค์ตัวเล็ก ก็จิ้นลิ้นเลยน่าจะเป็นน้องๆมัธยมประถมสีส้มนะครับสีแสดนั่นเอง สีส้มเนี่ยโอ้สีสดใสมากเลย พญานาคราชนะครับผม ป้าย สดใสมากเลย เนี่ยชุด มาแล้วสีส้ม ใครยิ้มดังนะในช่องของพี่นะคนติดตามเป็นแสนเลยนะ เอาใครยิ้มดังนะช่องพี่นะจะบอกให้อย่าลืมไปติดตามช่องพี่นะเดี๋ยวพี่จะตามไปถ่ายที่โรงเรียนด้วย <laughs> เอ้ยเสียงดังเลย <laughs> โอ้โห เอาเฮ้ยไม้หล่นไม่เป็นไร ถือดีๆน้องถือดีๆอย่าไม้หล่นอย่ามือไม้อ่อน มันพลาดกันได้ครับผม น้อง โอ้โหคนนี้มีพัดลมส่วนตัวเลยจะดีเกินไปแล้วเปล่าเนี่ยมีคนเอาใจซะด้วย นี่สวยนะครับผม นี่โอ้โห ยังกับหลุดมาจากเกม ไรเดอร์เลยนะ อะไรประมาณนั้นเลยนะ สงสัยมาหลุดมาจากเกมอย่างเงี้ยเลยนะครับผม เกมในมือถือนะครับผม ตัวในแนวแบบเกมมือถือนะโอ้โหจักรวงเลยนะเนี่ย โอ้โหหลุดมาจาก ยุค ย้อนยุคเลยนะ หมอลำซิ่งอีกต่างหาก มีดนตรีหมอลำซิ่งอีก หมอลำซิ่งนะครับผม ชุดน้องโอ้โหยาวมากเลย น้องน่าจะร้อนไม่ยอมไม่เอาใส่หมวกมา Stop Bully Stop Bully ก็คือการ ไม่ล้อเลียนกันอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ขุดปมด้อยของแต่ละคนนะแล้วว่าสปอนเซอร์ ครับ โอ้โห นี่เป็นป้ายสปอนเซอร์ของแต่ละ สีนะ กีฬาสีแต่ละสีเขาจะมีสปอนเซอร์นะ จัดได้ใหญ่มากเลยนะสกลราชวิทยานุกูล อาจจะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะ สีสุดท้ายน่าจะเป็นสีชมพูนะครับผม ไปดูกันสุดท้ายแล้ว เราหาใกล้เลย สีชมพูนะครับสุดท้ายแล้วนะ นี่เป็นขบวนสุดท้ายของ การแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ขบวนห่างกันมากเลยอ่ะ เดินเข้าหาหน่อย ขบวนสุดท้ายหน่อยแล้วนะ ยิ้มหน่อยก็ได้นะจ๊ะเป็นสวย น้องใครยิ้มช่อง ที่ดังเลยนะจะบอกให้ คนติดตามเป็นแสนนะน้องนะดังเลยนะ อย่าลืมไปติดตามนะในช่องนะ น้องโอ้โห ชุดหวานแหววเลยทีเดียว สีชมพูโอ้โหยังกับ อะไรนะขนมช็อกโกแลต ขนมหวานเลยอ่ะ โอ้โหหวานแหววมากเลยนะ แบบนี้เวลา เด็กๆร้องไห้นี่เอาน้องไป อ่อยให้น้องหยุดร้องไห้หรือว่าจะให้น้องร้องไห้เพิ่มก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ น้องออกชุดเนี่ยเด็กๆเห็นแล้วอยากจะกินขนมเลยนะ อยากกินลูกอมเลยนะบอกว่า หวานแหววมากเลย น้องเขาหยุดสต็อปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเดินไป เพราะว่า สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วโอ้ยทำไม หน้าไม่แจ่มไม่ใสเลย หันมาทางนี้หน่อยโอ้สวยมากเลยนะครับน้องเรา อ่ะ ท้ายสุดแล้วนะครับผมเป็นกระบวนสุดท้ายของ การแข่งขันกีฬาสี นะครับผม เอ้ยเอาแพะไปจับบูชายันหน่อย
แกะ หนูเป็นแกะ
<laughs> แกะเลย <laughs> โอ้ยแกะสีชมพูทำไมตัวดำทำไมเป็นแกะดำแล้วเนี่ย เฮ้ย จนน้องก็บอกว่าหนูเป็นแกะหนูไม่ใช่แพะ <laughs> แซวน้องก็เล่นนะครับ โอ้โหนี่น้องแต่งตัวทันสมัยมากเลยนะครับผม นี่เกมนะครับหลุดมาจากโลกของเกมทั้งนั้นเลย เอาเฮ้ยมีกล่องด้วย <laughs> ตัวอะไรวะ <laughs>